อันนี้ มีจ๋อมีเพื่อนด้วย นี่เขาส่งอันนี้มา
มองละ
มอง อันนี้นะนี่ นี่เพื่อนเรา
รีบลุกก่อนลุกก่อนอันตราย
เมื่อกี้ก็แยกเขี้ยวใส่หนูอยู่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เหรอ
แยกเขี้ยวใส่เมื่อกี้
แยกเขี้ยว
อ่ะเห็นแล้วเห็นป่ะ
ถ่ายกับพระอาจารย์
ไม่เอาซะด้วย
ที่
ไม่สน หญิงมาก
จ้าเจริญพรจ้า
อาจารย์คะรบกวนถ่ายรูป
หญิงมาก
พี่คะ
เอากับพระอาจารย์เลยหมดแล้ว
ถ่ายด้วยกันหมดเลย
อาจารย์พระอาจารย์ฟ้าร้องงำงำ
ตอนนี้เนี่ยโอ้ย
ติดจอได้ยังไงก็ไม่รู้
อะไร นึกว่าเป็นคนเดียว เขา
ดูดิเขาน่ารักอ่ะเขาคือคนมีบุญอ่ะ
จ้ะ
เป็นสัตว์มีบุญนะเนี่ย
นี่
สัตว์มีบุญ
มีตุ๊กตาส่งมาให้ ไอเราก็นึกว่าจะโยมส่งอะไรมาให้เราเปิดมาเป็นตุ๊กตาเป็นหวีของไอ้จ๋อแน่นอนเลย
ลองดูถามแม็กไหนจะเหนื่อย นี่เหนื่อยแน่
จ้ะ
ก็เลยเดินมานี่เลยไปด้อมๆมองๆอยู่
จะเล่นฮานอยสัก50 บาทซีซี ถ้าถูกเดี๋ยวมาหาจ๋อใหม่
เล่นหน่อยเยอะ
เล่น
สบายสบาย จ๋อจ๋อทำไมไม่กินอ่ะลูก
ได้ครับ
ทำไมถึงไม่กิน
โอ้ยข้าวขนมปังข้างบนนู่นเยอะแยะ
เหรอ โอ้โห ยิ้มน้ำสำราญเลย
กินสี่กินทิ้งกินกว้าง
เหรอ
เป็นซอสบอกเดี๋ยวเอาซอสมะเขือเทศมา เป็นขวดเลย
ส่งรูปลิงไว้ เข้ากันเลย
เอาไปบนบ้านมันนอน
ยกไปไว้บนบ้านวะ
ให้มันหนุนนอนอ่ะ
นะ
เขาอยู่ข้างบนไม่เปียกเนาะ
มีตุ๊กตาไว้บนบ้าน
ไม่สาดเนาะ
ไม่เปียกจ้ะ ไม่เปียกหรอก ไหนลูก
หนูตอนอาจารย์โนเล่มาหนูไม่รู้หนูก็ตามมาหรอกหนู ไปทุกงานอ่ะ
นะ
มอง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 มา
หมามาทำอะไรไม่ได้แล้ว ไหนลูก ตอนนี้
ใช่
จ๋อไม่เห็นกลัวว่ะ ฮะ
ไม่กลัวฟ้า
นอฟ้าบุมบัมบุมบัมมันนอนเฉย
ถามแม็กบอกว่าร้องมั้งว่ะไม่เห็นร้องเลยบอกเป็นใบ้บ้างจอบเป็นใบ้
ลองลอง
ที่จริงมันต้องร้องมั้งนะ
ทำหน้าทำตา
ลอง
ลิงอ่ะ
ใช่ นี่ไม่มีเลย
ไม่ร้องไม่เลิกไม่อะไร
ไม่มีสักเจี๊ยกให้ได้ยินเลยอ่ะ เป็นใบ้หรือเปล่าเนี่ย ฮะเอา
เขาฉลาด
นอนอีกแล้วเอ้ยกูนี่
ไปทุบนี้ ลุก
ไหน ทำปาก ทำปากดู
จะแวะซื้ออะไรไม่ได้ซื้อก็เอาแต่ของในร้านมา
นะ
ให้แม็กไปซื้อให้เลย ชอบกินมะเขือเทศ
เมื่อก่อนผมก็ไม่รู้นะแต่ผมซื้อให้มันบ่อยเมื่อเช้าก็ซื้อมา
เออ แล้วมันก็กิน
ผมก็ซื้อใช่ผมซื้อมาทุกวันแต่ผมเห็น ลูกเล็กนะลูกโตจริง
แล้วไอ้ที่ตำส้มตำมานะ
ลูกโตไม่ค่อยกินลูกเล็ก ใช่ใช่มันต้องเอางอมๆหน่อย
เออ แล้ว มีลูกชายเฝ้าร้านให้ไง
ไหน อะไร
มีลูกชายเฝ้าร้านให้ก็เลยบอกว่าแม่จะไปนะไปไหนดูลิงเก็บหนูก็เอาปีโป้ใส่ถุงมานู่นใส่ถุงมาโอ้โหดูลิงอีกแล้ววะ
เหรอ มันเหลือแต่อ่างไงแม่ต้องทำอ่างให้มันนอน
เอาแล้วอ่างน้ำนะ
ให้ล
ยังไม่ได้เอาเข้ามา
งไปแช่
ออกมาก็บ่าย 2แล้วออกมา
นะ จะ
วันนี้ก็ขาย
อ่ะนอนหงายท้องแล้วหงายท้อง
ป้าเหล้าขายเบียร์ยังไงก็ไม่ต้อง
อ๋อเขาไม่ขายวันนี้
เขาไม่ขายวันนี้เขาอยาก
เหรอเอาหงายท้องแล้วหงาย
หายท้องหายท้อง
เอ้
เรื่องนะ
ย
มันตกแล้ว
ฝนตกแล้วลูกเอ้ย
เอาเรื่องนะเนี่ย อ้าว
นี่
มันแยกเขี้ยวใส่หนูสองรอบมันเนี่ยไม่รู้อะไรมันอารมณ์ไม่ดีอะไรก็ไม่รู้
อะไร อะไร
มันแปลกหน้าไง
จ๋อจ๋ออ่ะฝนตกแล้วเว้ยไปเข้าเต็นท์ได้แล้ว
ไป
ไปเข้าเต็นท์
ถ้าไม่ไปมันก็ไม่เข้ามันก็ไม่เข้า
เข้าบ้านแล้วเนอะ มีน้องนอนอยู่ในนั้น
ไม่เอากุมารมาให้เขาอ่ะ
นอนที่นั่งพิงเนาะ
มันดูไม่ดีดิ
เพราะเขาคุ้นอ่ะฮะไม่ดีเหรอ
มันดูไม่ดีแล้ว
เป็นไรดอก
ไม่เป็นไรมั่งกุมารนะเราไม่ได้
ไม่ดี
เอาละขึ้นไปละไปขึ้นไปนอนไปข้างบนเลย
กุมารน่ะนะ น่าเอาให้เขา
นี่
กวาดด้วยเก็บสองรอบแล้ววันนี้
รู้ที่
เหรอ
เจ้าของด้วย
นั่งปั๊บ ที่เก่าปั๊บ
ครับนี่น่ะเอ้ย เหงาเหงาไป ปากหวาเลย
ไม่เราไม่ทำงั้นเราทำมาตรงนี้เป็นเหมือนคล้ายๆคล้ายๆแต่ไม่
นะ ยังไงเรา
ได้เอาสารอะไรมาเรา
เอ้ย
สร้างแบบไหนนะเขาจะนั่งของเขาเขาหงายหลังของเขาเห็นไหมจะนั่งออกจะตาย
ฮะ ทำไม
ก็นั่งไงล่ะ
ตรงนี้หงายหลังอ่ะ
อยากไปหนีเที่ยวเหรอ อยากไปเที่ยวเหรอลูก
หงายหลังน่ารักจะตาย
ฮะน้องอยากไปเที่ยวเหรอ ไม่ได้ไปเที่ยวแล้ว อยู่นี่แหละ
โอ้ ถ้าขอต้นไม้เขาเราอยากได้
จ๋อจ๋อ
อยากให้เจ้าลองกอดมา
ง่วงแล้วง่วงแล้วอิ่มแล้วแล้วอิ่มแล้วง่วงแล้วอ่ะนอนแต่งเอ้ยใครจะชนะเกาให้หนูเลยลูกเอ้ย โอ้
วัน
วันวันไม่ต้องทำอะไรกันละ วันวันก็มาเกาแต่จ๋อนี่แหละ
ตัดเลยตังตัดเลย
พระอาจารย์ไปทำเรื่องยังอ่ะ
ยังเลย
เพราะมันเป็นอะไรนะสายคุ้มครองเนี่ยก็ต้องทำอ่ะ
จ้ะ จ๋อจ๋อ
ไผ่
เอานี่ไหมเกาเองอ่ะหวีเองไหมโอ้ไม่ยอมหวีเองเลย
แต่ตัวน้อยสองคนเขามาเรื่องเอาวีให้ฟอมยีบีให้ฟอมเดียว ยีบีให้ฟอมเลยยีบีให้ฟอม
<laughs> เอ้ยน่ะ
ไป
ไป ฝนตกแล้วไปก่อนนะลูกนะ
อ๋อนะ อ๋อบ๊ายบาย
<laughs>
ว่าง